สถานการณ์น้ำในภาคเหนือนะคะ ภาพรวมเนี่ยจะเห็นว่าบางพื้นที่เริ่มที่จะคลี่คลาย
ครับ
บางพื้นที่ก็ยังท่วมหนัก แต่ว่าที่ต้องจับตากันวันนี้เลยนะคะ ก็คือมวลน้ำในแม่น้ำยมจากจังหวัดแพร่ที่ไหลมาถึงสุโขทัยเรียบร้อยแล้วนะคะ แต่เมื่อคืนที่ผ่านมาฝั่งเขตเศรษฐกิจเทศบาลเมืองสุโขทัยน้ำในแม่น้ำยมยังต่ำกว่าตลิ่ง 50 เซนติเมตรนั่นหมายความว่าน้ำยังไม่ไหลเข้าท่วมบ้านเรือนที่อยู่ริมเขตเศรษฐกิจนะคะ
อืม ครับในตัวเมืองนะฮะ
ในตัวเมืองนะคะ
อืม
น้ำมันลดลงไป เพราะว่าคันกั้นน้ำพังหลายจุดค่ะ บริเวณโดยรอบโดยเฉพาะที่ตำบลยางซ้าย
อืม
แล้วก็ที่อำเภอศรีสำโรง
ครับ
จุดนี้ ท่วมบ้านเรือนชาวบ้านแล้วนะคะ แต่ว่าในส่วนเขตเศรษฐกิจเนี่ยทางจังหวัดก็ยังเตือนประชาชนนะคะ บอกว่าให้เก็บของขึ้นที่สูง แล้วก็ให้ฟังการแจ้งเตือนของทางจังหวัดด้วยค่ะ
ครับ
เมื่อคืนที่ผ่านมาหลังจากที่มีการคาดการณ์กันว่ามวลน้ำก้อนใหญ่ที่ไหลมาจากจังหวัดแพร่จะไหลมาถึงจังหวัดสุโขทัยแต่ปรากฏว่าระดับน้ำในแม่น้ำยมที่สะพานพระร่วงจุดเฝ้าระวังไม่ให้น้ำท่วมในเขตเศรษฐกิจสุโขทัยน้ำลดต่ำกว่าตลิ่ง 50 เซนติเมตร สาเหตุที่เป็นแบบนี้เพราะว่าคันดินกั้นน้ำที่ตำบลยางซ้ายอำเภอเมืองและที่ตำบลวังใหญ่อำเภอศรีสำโรงพังหลายจุดคุณผู้ชมก็เลยทำให้น้ำมันระบายออกไปบางส่วน น้ำก็เลยไหลเข้าท่วมบ้านเรือนชาวบ้านในตำบลยางซ้ายแล้วก็ที่ตำบลวังใหญ่หลายหลังคาเรือนแล้วแต่ว่าในเขตเศรษฐกิจสุโขทัยน้ำยังไม่ล้นตลิ่งเข้ามาแต่ว่าทางจังหวัดก็ยังได้แจ้งเตือนประชาชนอยู่นะคะบอกว่าให้เก็บของขึ้นที่สูงแล้วก็ให้ฟังการแจ้งเตือนของทางจังหวัดด้วย ขณะที่นายสมศักดิ์เทพสุทินรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขบอกว่าจากการลงพื้นที่สำรวจสถานการณ์น้ำในจังหวัดสุโขทัยก็พบว่า
ที่ ตำบลบอลุ่ม นะผ่านอำเภอศรีนครเนี่ย
พนังกั้นน้ำและแนวคันดินกั้นน้ำหลายจุด
แต่ว่า การก่อสร้างเนี่ย
เริ่มได้รับความเสียหายค่ะ
พี่น้อง
เนื่องจากว่ามวลน้ำปริมาณมากก็เลยส่งผลให้น้ำหลากไหลเข้าท่วมพื้นที่บ้านเรือนและพื้นที่การเกษตรอย่างเช่นที่บริเวณสะพานสิริปัญญารัตน์ตำบลวังใหญ่อำเภอศรีสำโรงบางจุดน้ำหลากท่วมทำให้ไม่สามารถสัญจรไปมาได้แล้วนะคะ
โอ้โฮ
นี่เป็นพื้นที่ที่คุณสมศักดิ์เทพสุทินเมื่อวานนี้ท่านไปดูด้วยตัวเอง
ครับ
รัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขยอมรับนะคะว่าจังหวัดสุโขทัยมีปริมาณน้ำไหลผ่านมากกว่าปีที่ผ่านมาก็ตรงกับที่ชาวบ้านบอก
อืม
ว่าโอ้โหปีนี้น้ำมันเยอะจริงๆซึ่งก็อย่างที่บอกค่ะคือมันเป็นน้ำหลากมันมาเร็วไปเร็ว ดังนั้นก็เลยทำให้กำแพงคันดินที่มันอ่อนแอ ไม่สามารถต้านทานแรงน้ำได้เพราะฉะนั้นก็ขอให้พี่น้องประชาชนเตรียมเก็บของแล้วก็ติดตามการแจ้งเตือนของจังหวัดเอาไว้ด้วยนะคะ ในส่วนของกระทรวงสาธารณสุขได้เตรียมพร้อมทั้งการเคลื่อนย้ายผู้ป่วยติดเตียงไปยังศูนย์พักพิงชั่วคราวแล้วก็กำชับให้ข้าราชการเฝ้าติดตามสถานการณ์อยู่ในพื้นที่จะได้ช่วยเหลือประชาชนได้ทันท่วงทีค่ะ ทางด้านคุณสุชาติทีฆสุขท่านผู้ว่าราชการจังหวัดสุโขทัย รวมทั้งผู้อำนวยการรักษาความมั่นคงภายในจังหวัดสุโขทัยนะคะท่านก็สวมหมวกอีกหนึ่งใบพร้อมด้วยพันเอกเฉลิมศรีเจริญรองผู้อำนวยการรักษาความมั่นคงภายในจังหวัดสุโขทัยฝ่ายทหารกองพันทหารขนส่งที่ 23 กองบัญชาการช่วยรบที่ 3 และกองพันทหารเสนารักษ์ที่ 23 และประชาชนจิตอาสาได้ร่วมกันลงพื้นที่ไปที่สะพานสิริปัญญารัตน์หมู่ที่ 6 ตำบลวังใหญ่อำเภอศรีสำโรงจังหวัดสุโขทัยหลังเกิดเหตุคันดินตลิ่งใต้สะพานทรุดตัวลงทำให้น้ำทะลักเข้าพื้นที่บ้านเรือนของประชาชนพื้นที่การเกษตรนะคะแล้วก็เข้าไปช่วยเหลือประชาชนที่ได้รับผลกระทบเรียบร้อยแล้วนะคะ จะเห็นว่าน้ำเนี่ย
อืม
มาเร็วแล้วก็มาแรงเลยทีเดียว
นี่นะฮะ
คันกั้นน้ำที่มันอ่อนแอมันรับไม่ไหวอะค่ะ
ครับ
ท่านผู้ว่าราชการจังหวัดสุโขทัยกล่าวว่าเนื่องจากว่ามวลน้ำแม่น้ำยมจากจังหวัดแพร่มีมากทำให้น้ำนะมันล้นตลิ่งหลายจุดจึงต้องเร่งระบายน้ำและต้องเฝ้าระวังจนกว่าจะหมดฝนค่ะก็ยังมีฝนตกต่อเนื่องอีกหลายวันนะคะ 25-28 ก็ต้องเฝ้าระวังกันต่อเนื่องเลย
ครับ
ค่ะ